เป็นยังไงบ้างเราโชว์ด้วย
ดีใจครับเป็นเกียรติมากๆที่ทุกๆปี
ยิ้มยิ้ม
พวกเราได้มา ร่วมฉลองวันเกิดร่วมเป่าเค้กให้กับ Nine Entertain ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะก็ขอบคุณ Nine Entertain ที่ เอ็นดูพวกเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดหรืองานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้พวกเราก็ขอแค่ให้เรียกนุ๊กปายพร้อมรับใช้เสมอครับ
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
คิวได้อยู่เนาะ
อยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาทีมงานบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้างานต่อๆไปมาเดี๋ยวให้ให้ค่าตัวคนละสี่แสนห้า
เออ
อยู่ได้เลย
เรียกว่านายเป็นบ้านอีกหลังนึงเลยได้ไหม
ใช่เป็นบ้านอีกหลังเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่พวกเรารักเสมอขอบคุณที่คอย อัปเดตข่าวสารอ่าเป็นเป็นในในในที่น่ารักกับนุ๊กปายเสมอเลยขอบคุณนะคะ
วันนี้แฟนคลับก็มารอกันแน่นเลยของ
ตั้งแต่ตีห้า เขามาจับจองพื้นที่
จริงเหรอ
จริง ให้คุณไปสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อเช้า
เออจริงตั้งแต่ตีห้าแฟนคลับเราตั้งแต่ตีห้าเป็นไงบ้าง
ไม่น่าหรอกนั่งเป็นลมอยู่ข้างหน้าเวทีอยู่นะ
ตอนนี้หลับไปแล้วเพราะไม่ได้นอน
เป็นไงบ้างแฟนๆมารอเยอะเลยวันนี้เรา
มัน ว่ามันมันทุกงานแหละ เอฟ ซี เขาให้ความสำคัญแล้วก็เขารักน้องแบบคอยผลักดันน้องในทุกงานเลยไม่ไม่ใช่เป็นแค่งานนี้งานก่อนหน้านี้หรือต่อๆจากนี้ผมคิดว่าเขาก็จะมาแบบนี้แหละคือคือขอบคุณจากใจจริงๆที่รักพวกเรา
ครับผมอบอุ่นมากๆครับ
เออล่าสุด
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอวยพรยี่สิบสองปี Nine Entertain หน่อยค่ะ
ก็สุขสันต์วันครบรอบวันเกิดนะครับ ยี่สิบสอง ปี Nine Entertain ก็ขอบคุณที่อยู่คู่กับพวกเรามาพวกเราคนไทยไม่ว่าจะเป็นนุ๊กปายแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพผลงานการบันทึกคุณภาพมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ลงพื้นที่
ล่าสุดไป
ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม
เออ
ใช่
ใช่ครับ
ไปหนองคายคือตอนนั้นที่เราไปน้ำท่วมได้ประมาณสองสามวันแล้ว
อืม
เนื่องด้วยหนองคายมันเป็นแอ่งกระทะ สิ่งที่ท่วมอ่ะมันแปลกมากที่ท่วมในตัวเมือง
อ่าอ่า
อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงท่วมในตัวเมืองเขาก็เลยไปถามถามชาวบ้านมันเป็นแอ่งกระทะอยู่ตรงนั้นเออเราก็ไปลุยน้ำท่วมตรงตรงกลางเมืองเลยเออเราเราก็แปลกใจแล้วก็ส่งถุงยางชีพแล้วก็มอบของให้กับมูลนิธิเพื่อไปแจกจ่ายให้กับ
เออ เออ
อ่าเรา
พี่ๆทุกคน
เราได้เห็นแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพื้นที่ได้รับผลกระทบเยอะขนาดไหน
คือเวลาเราเห็นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เชียงรายหรือหนองบัวที่เราไปมามันรู้สึกมันรู้สึกเศร้าแววตาของคนมันอาจจะมีรอยยิ้มอยู่แต่ในแววตาของเขาอ่ะ มันมันเศร้าที่มันได้รับผลกระทบมากๆขนาดนี้ครับ
อืม เราให้กำลังใจคนในพื้นที่ยังไงบ้าง
แล้วก็บอกว่าสู้ๆเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าพวกเราทุกคนคนไทยชาวไทยทุกคนน่ารักมากไม่ทิ้งกันเลยใช่ครับอืม
เรียกว่าต้องการการเยียวยา
ใช่
ใช่
เยอะเนาะ
ไอส่วนตัวผมนะถึงแม้เรา เราไปลงพื้นที่กับเขาเนี่ย เราไปโดยที่เราไม่มีเงินสักบาท
เออ
เขาก็จะมีกำำลังใจนะ เพราะว่า
ใช่
เขาได้เห็นอ่าพวกเราลงพื้นที่อย่างนั้น แล้วก็เราไปช่วยแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจริงๆบางบางบางครั้ง บางครั้งเราเราแค่ลงแรงอะไรเงี้ยเขาก็ เขาก็ใจฟูแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
อืม เห็นเรื่องประเด็นของพี่ก้องห้วยไร่เนาะที่เรื่องแบบเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเรารับรู้ไหมที่แบบมีการแจกเงินให้ผู้ประสบภัยด้วยอะไร
ครับ รับรู้ครับรับรู้ครับ
หลายคนมองว่าแบบมันจะได้กันทั่วถึงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นยังไง
การันตีเลยครับ เพราะว่านุกอ่ะได้ไปกับพี่ก้องห้วยไร่รอบแรกก็คือไปภาคเหนือ
อ่า
แล้วรอบนั้นน่าจะได้ไปประมาณหนึ่งล้านหรือสองล้านนี่แหละ
อืม
แล้วพี่ก้องเขาเหมือนกับแบบเขาชัดเจนเลยเขาไปถึงแล้วเขาก็แบ่งสถานที่นี้พี่จะให้ห้าแสนนะอีกสถานที่หนึ่งพี่จะให้เจ็ดแสนนะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
เออ
แล้วเขานั่งแจกเด็ก ๆ เลย นั่งแจกนั่งแจกแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นเลยว่า
อืม
เราให้ทั้งหมดเลยนะ
อืม
ใช่
เราแสดงแสดงความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ย
อืมอืมเงื้ออ่าเกณฑ์การให้เขาวัดยังไงบ้าง
เอ่อตอนตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้วัดอะไรมากครับ เพราะว่าเราไปแค่สองที่
อ่า
เราเราไปไกลมากกว่านั้นไม่ได้เพราะว่าเรามีเวลาแค่วันเดียว แล้วเราก็จะต้องบินกลับแล้วอะไรเงี้ย เราจำเป็นต้องให้แค่สองที่ แต่ว่าอ่าครั้งล่าสุดที่ได้เงินบริจาคไปน่าจะสิบล้านไหม
อืม
อ่าประมาณ
อ่าประประมาณสิบล้าน
อืม
นุกก็ไม่ได้ไปด้วย รอบนั้นน่ะใช่ใช่ครับ
แต่ก็ยืนยันทุกบาททุกสตางค์ถึงประชาชนแน่นอน
ทุกบาททุกสตางค์ครับ
อืม
ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ
ใช่ครับผม
มันไม่รู้ว่าเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะใช่ไหมอ่าเพราะว่าคือพ่อแม่พี่น้องเราเพื่อนเพื่อนของเราอ่ะเขาเกิดวิกฤตน้ำท่วม
อ่า
เราได้มาสิบล้านอย่างเงี้ยอ่าอันนี้นุกนุกมองในมุมพี่ก้องนะเราเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
เออถึง
เออ
ใช่
เราเก็บไว้มันก็เป็นเงินที่ มันก็ไม่ได้ของเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีสำหรับตัวเราด้วยอะไร
อืมใครเอาไปมันก็ไม่สบายใจอยู่แล้วครับอ่า
ใช่ครับรับรองว่าไม่ได้เก็บไว้แน่นอน
อืม
เรามีเรามีน้อยใจบ้างไหมแบบตั้งใจไปช่วยแล้ว แต่ก็มีแบบว่าอะไรแบบนี้เออคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
โดนโยงอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีครับ ไม่มีครับมันร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนมีสิทธิ์คิด ใช่ครับ อย่างถ้านุกไม่ใช่นักร้อง ไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่ดาราอย่างเงี้ยบางครั้งนุกก็อาจจะคิดเหมือนพวกเขาก็ได้เพราะว่านุกเห็นแค่ในสื่อใช่ครับ แต่แค่เราอยากจะบอกว่าเราช่วยแบบเต็มร้อยจริง ๆ เราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดแค่นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเอามาคิดมาก
อืม
หลังจากนี้จะไปอีกไหมครับ
หลังจากที่มีโปรเจกต์
จะไปด้วยกันไหมคะลงพื้นที่
มีแผนไปลงพื้นที่อีกไหม
ตอนนี้ก็ก็มีแผนครับแต่แต่อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังอยู่เพราะว่าตอนนี้ขอนแก่นก็เหมือนจะวิกฤตเหมือนกันขอนแก่น
อ่า
ใช่
คือจังหวัดที่เราทั้งสองคนอยู่ใช่ในในใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัดเลยมันก็ได้รับได้รับผลกระทบหมดทั้งหมดเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกัน
แล้วมีได้ถามคนที่นั่นไหมคะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้ว
บ้านเราอ่ะ แต่บ้านเรายังไม่ท่วมนะ
บ้านเราตอนนี้บึงหนองบึงหนองโคตรตอนนี้ปิ่มปิ่มแล้วครับปิ่มปิ่มแล้วเพราะฝนตกไม่หยุดเลยใช่ครับ
อ่า เออ ที่บ้านเขาต้องเฝ้าระวังยังไงบ้างแบบยกของขึ้นรอเตรียมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
น่าจะมีตอนนี้เขาพยายามสูบน้ำจากจากคลองหนองโคตรไปอีกที่หนึ่งอ่าแล้วก็เฝ้าระวังโดยหาหาที่กั้นน้ำมาใช่ครับ
อืม อ่า
อ่า
บ้านพี่นุ๊กละท่วมยังคะ
อ่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ
เป็นเปรมเหมือนกัน
ใกล้ๆ
อ่ะ
เป็นเปรมเหมือนกัน
กันครับ ถ้าท่วมก็คือไปด้วยกันนะครับ
เออ
ก็ก็ปิ่ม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 
อ่ะให้
แต่ก็เตรียมรับมือไว้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับแต่มันก็อยู่ไกลอยู่ไอ้ที่ว่าที่ปายบอกว่าปิ่มปิ่มก็อยู่ไกลกับพวกเรา
อ่าฮะ
พอสมควรอยู่
อ่า
เออ
งานมียกเลิกมั้งไหมคะงานที่แบบ
แต่
แถวพื้นที่
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเอองานต่างจังหวัด
งานอะไรอย่างเงี้ย มีแบบ
เออ
ที่โดนโดนโซนๆนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีน้องโซนไหน
ไม่ใช่ไม่มียกเลยนะฮะก็ไม่มีรับ
<laughs>
อ่ะให้เป็นกำลังใจให้แบบพี่น้องที่ประสบภัยหน่อย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังประสบภัยตอนนี้ทั่วประเทศเลย
อืม
ในทุกสถานที่ที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับถ้า ในวันไหนที่นุกมีโอกาสได้นุกกับปายได้ลงพื้นที่ให้กับทุกคนนะครับเราสัญญาว่าเราจะไปลงพื้นที่อย่างน้อยเราอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราช่วยได้เลยคือ เราจะไปทำให้ทุกคนเขาเรียกว่าใจฟูมากขึ้นทำให้ทุกคนหายเครียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะ ไปจ๋า
ก็ ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรอยยิ้มนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนหัวใจเข้มแข็ง แล้วก็ผ่านทุกๆวิกฤตไปได้ด้วยกัน ไม่ต้องกลัวว่าทุกคนจะยืนอยู่แค่คนเดียว ยังมีพวกเราไม่ใช่แค่นุ๊กปาย มีพี่น้องชาวไทยยังอยู่ข้างๆทุกคนเสมอครับขอบคุณครับ
อ่าล่าสุดจะออกเพลงคู่แล้วนะจ๊ะ
จะมีเพลงคู่
ครับ
ใช่จ้ะ
ใจฟูยังไงดีครับเพลงนี้
เฮ้ยโปรโมทได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวเหรอ
<laughs> มันเป็นโปรเจกต์พิเศษครับ
โปรเจกต์พิเศษ
อ๋อ
ผมใช่
เอาไปพูดเลยเพราะผมโพสต์ไปแล้ว
เป็นโปรเจกต์พิเศษจากค่ายใหญ่ที่
อ่า
ที่ มีผลงานเพลงมาให้นุ๊กปายได้ฟังกัน
X กับค่ายใหญ่
ซึ่งบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าค่ายใหญ่
เออ
ยังขออุ้มไว้ก่อน
นี่
ทางอโศกหรือว่าทางเกษตรนวมินทร์คะหรือยังไง
อ่าฮะ อ่ะให้ไปไปเส้นไหนดี
นี่นี่นะฮะ ให้ ให้ลองเสี่ยงดวงดูเอง
เออ
มันมีไม่กี่มันมีไม่กี่ค่ายหรอกค่ายใหญ่ใช่ไหมล่ะเออ
เออ
ที่ที่ไม่ตอบเพราะว่าเกษตรนวมินทร์เหลือส่งมันไม่รู้เรื่องนะครับใช่
เออ คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ที่พูด
เออมันมีมันมีสองอันนี่แหละ
เออ
อ่า
แล้วตอนนี้มัน
ไม่ไม่
แล้วตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะฮะ
กับโปรเจกต์นี้ไปถึงไหนแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับอยู่
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว
อ่า
อยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจะปล่อยตอนไหนแค่นั้นเอง
อ่า
อ่าแปลว่าเราได้เห็นผลงานออกมาเห็นผลงานแล้วจะเป็นไงบ้างตอนที่เราได้เห็น
เด็บ
เห็นผลงานปุ๊บทุกคนต้องตกตะลึงแน่นอนครับ
อ่า
กับผลงานชิ้นโบแดงของเรา จากไม่ไม่ปล่อยเพลงคู่มาสองสามปีแล้วครับ
เออ
แน่นอนทุกคนต้องว้าวว้าวว้าว
อ่า
เออ
เป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ครับ
มาแล้ว
เอาเล่นยากเลยเหรอเล่นยากเลยเหรอทางถนัดเนาะ
ทางถนัด
เอา
เออ
รู้จักหรือเปล่าไอ้นี่เป็นยังไงครับ
รู้จัก
เออเป็นยังไงครับ
ก็แนวเพลงที่เราร้องกันแหละ อาร์แอนด์
อ่า
บี
มันต้องเซนอาร์ซิมเพิลสักหน่อย
จริงๆผมก็ไม่รู้
เอา
ก็หลุด
หรอก
ซิมเพิลด้วยหลอกให้เราร้องก่อนเนี่ย
อีกแล้ว เกือบหลุดแล้ว
จริงจริง
อ่ามันจะได้ฟัง ภายในเดือนนี้เลยไหมหรือว่าเดือนหน้าหรือยังไง
อ่าอันนี้การันตีไม่ได้ครับแต่ว่า ภายในปีนี้แน่นอน
อ่า
ไม่ไม่เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละเอออยู่อยู่ที่ผู้ใหญ่
อ่าฮะ อ่ะ
ใช่
ผู้ใหญ่เขาจะปล่อยตอนไหน
อ่ะ feedback แฟนๆแม้แฟนๆก็ดูตื่นเต้น
แต่
เออแบบว่า
ตามเนาะเรา
ใช่
อาร์ แอนด์ บี ครับ
เขาเฝ้ารอดูนะแฟนๆ
มันนานมากพี่
ใช่
ใช่เพราะว่าสองปีสาม
มันสองสามปีอะเราไม่ได้ปล่อยเพลงคู่มา
อ่า
แล้ววันนี้เราเราดันมาทำเพลงคู่แล้วก็เหมือนกับแบบ เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มันจะหลุดเหรอเนี่ย
มันจะหลุด
อ่ามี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 ไหมวะ
เออ เพลงเต้นได้ครับ
เพลงเต้นได้
แล้วมันเป็นมันต้องเต้นคู่กันไหม
อ๋อผมผมรู้แล้ว ไม่มีเต้นครับในเพลงครับ
แต่
แต่ว่ามีเป็นวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียครับ
เอาจริงเหรอ
เกือบมันจริงหรือเปล่า
มีเรื่องไหนจริงบ้างเนี่ย
เอ้ยแต่นี่เรื่องจริง
จริงจริง
จริงเหรอ
จริงจริง
ใช่
คือวิ่งไล่กันเอาเอง
เป็นหนังอินเดีย
วิ่งไล่มันจะมีช็อตหนึ่งใหญ่ๆที่วิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดีย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องวิ่งไล่กัน
คอยดู ผู้กำกับเขาบอกเฮ้ยน้องเอางี้แล้วกัน เคยดูหนังอินเดียไหมเออวิ่งไล่กันเหมือนหนังอินเดียเลยแล้วก็วิ่งอย่างนั้นแหละ คอยดู
ไม่ขำกันเหรอตอนวิ่งอ่ะ
ก็ขำอยู่นะพี่แต่เหนื่อยมากกว่า
อ่า
อ่ะค่ะคุณปายคะเหมือนมีเพจดังอ่ะมันไปโพสต์ว่ามีเหมือนแบบเราจะได้งานพรีเซนเตอร์งานหนึ่งของเพื่อนไฮโซคนนึง
อ่า
แล้วคราวเนี้ยถูก cancel เขาไม่เอาเราเพราะว่าแฟนคลับอ่ะ
เออแต่ตามจริงในความคิดของปายมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าปายก็คุยกันกับทั้งสองฝ่ายว่า
เด็กช่องแปด
เออมีมีข่าวออกแบบนี้ออกมาได้ยังไงแต่เขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีมันแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยแล้วแฟนคลับ ปายถึงเปลว่าแฟนคลับของเราน่ารักเสมออาจจะไม่ อืมข้างนอก ข้างนอกอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ข้างในเรารักกันมากๆก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ใครดูถูกความรักที่เรามอบให้กันใช่ครับ
จริงๆปายไปคุยกับทางพี่น้ำหวานเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
อ่า ก็คือถามเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมันเป็นยังไงหรือว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ตามจริงคือเราไม่ได้มีพรีเซนเตอร์หลายตัวที่เราจะต้องรับอยู่แล้วมันมีแค่ประมาณสองตัวที่เรารับมาใช่ครับผมแล้วก็เลย มันก็เป็นน่าจะเป็นข่าวข่าวเช็คเช็ค fake news ครับ เออ
เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางนู้นใช่ไหม
ไม่มีครับก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆใช่
น่าจะเข้าใจผิด โลกออนไลน์
ปายก็ยืนยันว่าแฟนคลับปายก็น่ารักเสมอต้นเสมอ
ใช่น่ารัก
โอเคอ่ะ ให้ฝากรอติดตามเพลงใหม่เราหน่อย
ก่อนก่อนจะเพลงคู่ขอฝากเพลงเดี่ยวก่อนได้ไหมครับ
เอออ่ะมามามา
เออขอฝากผลงานเพลง
เพลงเดียวปล่อยวันไหน
น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนตุลาคมนี้ครับผม
เพลงเดียวจะปล่อยก่อนเพลงเดียวของปายจะปล่อยก่อนเพลงคู่
อ่า
เร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ได้รับชมแน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ไม่ใช่ครับอันนั้นผลงานเพลงนุ๊กธนดลครับ
เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่เอ้ย
เออ
เออ
อ่ะ
อะไรวะ
เพลงใหม่เป็นยังไง
เพลงใหม่เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Farewell ที่แปลว่าการจากลาแต่ Farewell ที่นี้ก็คือเป็นการแอบรักใครสักคนแต่ไม่กล้าบอกเขามันก็เลยได้เก็บไว้แค่แค่กับเรา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่แอบรักเพื่อน
อืมคุ้นๆเนาะ
คุ้นๆเนาะเนื้อเรื่อง
เนี่ย
ปล่อยไปแล้วนี่เขาเขาปล่อยลง TikTok ไปแล้วท่าน
ใช่
อ่า
นะครับ พี่พี่ลองเอาไปตัดไปตัดมาใส่ดูแล้วก็พี่พี่ลองคลิกเข้าไปดูด้วยว่าใครติด top หนึ่งในมันผมติด top เป็นเพียงเขาแต่ผม top ครับ
ท็อป
ผมอ่ะผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะของจริง
ท็อปอะไร top แป๊บเดียว
ผม
ยอดยอดไลค์น้อยกว่าผมครับ
กูลงเขาเหรอ
ใช่
ผมของจริง
พอแล้ว
ขอบคุณคร
แล้วลัอย
บ
อินเสิร์ตก่อนนะ ดีเหียนเรา
ของจริง
โอเค